มีคนมาบอกกับเนว่าโพสต์ขายมา1สัปดาห์แล้วยังขายไม่ได้เลย ไม่มีใครทักไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยทำไงดีพี่ท้อมากๆก็หัวแกกๆเลยกู คือน้องค่ะ เวลาเราจะขายของออนไลน์หรือเราจะสร้างตัวตนนะคะ เราไม่ได้ทำกันแค่1อาทิตย์2อาทิตย์แล้วมันจะ success นะ คือพี่ทำมาเป็นจะ10ปีแล้ว บางคนเนี่ยโพสต์เดือนหนึ่งบางคนสร้างตัวตนมา1ปี กว่าจะขายของได้กว่าจะมีตัวตนขึ้นมา ดังนั้น ไม่ได้มีเส้นทางอะไรที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะน้อง ทุกอย่างมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความต่อเนื่อง ความอดทน และที่สำคัญ กลับไปดูค่ะว่าเป้าหมายที่เราอยากจะสำเร็จในออนไลน์คืออะไร ถ้าเป้าหมายชัดเจนทำอย่างสม่ำเสมอ ลุยเต็มที่เจออะไรอย่าท้อค่ะ ถ้าแค่สัปดาห์เดียวแล้วท้อ อันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ ตัวพี่เองก็เคยท้อนะ แต่เป้าหมายมันชัดมาเลยทำให้มีถึงทุกวันนี้ได้ มี100 ล้านจนถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ